ด้วยใจก็คือทำให้หลวงพ่อ
ขอให้ช่วยกันทำที่วัดบ้านเราจะได้เจริญ
นับได้บ่ล่ะแปะไปละตั้งว่าสองแสนสามแสนชิ้นแล้วเด้
คนที่มาอยู่ที่นี่เนี่ย ล้วนแล้วแต่มีศรัทธาในศาสนาพุทธมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน
สองปีแล้วได้ถึงขนาดนี้มันก็ถือว่าหนักมากทุ่มเทกันอย่างสุดตัว
ความสามารถเท่าที่มีอยู่ใส่ให้งานนี้เต็มๆครับ
ทุกอย่างมีความหมายสอดแทรกธรรมะในทุกจุดเลย
วิหารคือธรรมะเพราะเราเอาพระไตรปิฎกทั้งสามตะกร้าใส่ไว้ในนี้
ด้วยเราเป็นคนพุทธด้วยและนี่ฝีมือคนไทยด้วยถ้าถ้าไม่มาก็น่าเสียดายนะ
ต้องมาดูตัวจริงดีกว่าว่ามันยิ่งใหญ่ถึงขนาดใด
แก้ใหม่หมดนะครับฝนมันรั่วเราก็ต้องมามาโป๊รอยต่อของฝ้าเพดานใหม่ก็เหมือนเขียนสองรอบอะครับการแก้ปัญหาเรื่องอื่นมันก็หนักครับคือหลังคาทั้งหลังอะไรเงี้ย
มีปัญหาไปหมดแล้วมันก็แก้กันไปทุกทุกอาทิตย์แหละครับ
ท้อแท้ไหมไม่มีครับมีแต่คิดทำยังไงว่าให้สำเร็จ
คือวิหารเนี่ย มันจะต้องเสร็จให้ได้ให้ทันวันเกิดหลวงพ่อ
วิหารเทพวิทยาคม วัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมา ตุลาคมนี้